สรุปผลการปฏิบัติงานด้านปฏิบัติการจิตวิทยาและประชาสัมพันธ์ตามแนวนโยบายของกองทัพบกปี 2552 หน่วยจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ ตามนโยบายการปฏิบัติงานของกองทัพบกของพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดาผู้บัญชาการทหารบกด้านกิจการพลเรือน 1. ให้ทุกหน่วยดำเนินการโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริอย่างเต็มขีดความสามารถโดยให้ถือเป็นความเร่งด่วนอันดับแรก จังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์รับผิดชอบโครงการทดลองหมู่บ้านประมงบ้านห้วยเจริญอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอท่าปลาจังหวัดอุตรดิตถ์ส่งเสริมให้ราษฎรที่ได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนเศรษฐกิจเลี้ยงปลาในกระชังตั้งแต่ปี 2543 และเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน 2551 เวลา 13 นาฬิกาพลอากาศเอกกำธน สินธวานนท์ องคมนตรีเดินทางมาตรวจเยี่ยมและร่วมลงนามเป็นสักขีพยานในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่างจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์และบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาทับทิมในกระชัง และเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 2552 พลตรีพีรวัฒน์ เปรมศรีผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์เดินทางไปตรวจเยี่ยมโครงการและตรวจเยี่ยมราษฎรในละแวกใกล้เคียง 2. จัดกิจกรรมและสนับสนุนการจัดกิจกรรมเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีการเทิดทูนและการรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ หน่วยร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พิธีวางพวงมาลาถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระปิยมหาราช พิธีถวายพระกฐินพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวณ วัดพระแท่นศิลาอาสน์พระอารามหลวง พิธีวางดอกไม้จันทน์ในงานพระราชทานเพลิงพระศพสมเด็จพระพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ณ วัดคลองโพพระอารามหลวง พิธีในวันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 5 ธันวามหาราช และพิธีในวันฉัตรมงคลประจำปี 2552 และร่วมกิจกรรมแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสครบรอบปีที่ 60 แห่งการบรมราชาภิเษก จัดทำโครงการเฉลิมพระเกียรติโครงการพลิกฟื้นผืนป่าด้วยพระบารมีและโครงการปลูกต้นไม้หมายแนวเขตที่ดินกองทัพบกเฉลิมพระเกียรติ 84 พรรษาในปี 2554 บริเวณหอดูนกเขาย่าวัวค่ายวิชัยดาบหักปลูกต้นราชพฤกษ์จำนวน 584 ต้น โครงการมหกรรมปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ บริเวณเขาย่าวัว ปลูกต้นไม้จำนวน 900 ต้น และการปลูกต้นไม้ร่วมกิจกรรมเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติ โครงการจากวันแม่ถึงวันพ่อ 116 วันสร้างสามัคคี ณ บริเวณศูนย์สาธิตโครงการเกษตรจำนวน 200 ต้น รวมทั้งจัดทำโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันที่ 5 ธันวาคม 2551 ด้วยการจัดระเบียบและปรับปรุงภูมิทัศน์ คุ้มชุมชนจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ ผลการประกวด คุ้มนาคาได้คะแนน 90.50% อยู่ในเกณฑ์ดีมาก คุ้มร่มโพ คุ้มขุนศึก คุ้มภูพลัง ได้คะแนนรองลงมา จึงได้มอบใบประกาศเกียรติคุณ และเงินรางวัลให้เป็นกำลังใจ 3. การใช้ศักยภาพของกองทัพบก ร่วมกับทุกภาคส่วน ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อรณรงค์สร้างกระแสความรักความสามัคคี ความสมานฉันท์ และการมีอุดมการณ์ความรักชาติให้เกิดขึ้นในสังคมไทยทุกระดับชนชั้น จังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์จัดกิจกรรมเดินวิ่งเฉลิมพระเกียรติ โครงการ จากวันแม่ถึงวันพ่อ 116 วัน สร้างสามัคคี กิจกรรมเสริมพัฒนาวัดดอยท่าเสา ปลูกต้นไม้เฉลิมพระเกียรติ บริเวณศูนย์สาธิตการเกษตร และจัดกิจกรรมคอนเสิร์ตรักชาติ ณ หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ เพื่อให้ประชาชนทุกหมู่เหล่า มีความรัก ความสามัคคี หวงแหนในสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยใช้บทเพลงพระราชนิพนธ์ หรือเพลงอุดมการณ์รักชาติ มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประมาณ 2,000 คน โดยเรียนเชิญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธานกล่าวเปิดงาน ในการนี้จังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ได้จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักให้บริการประชาชน การประกวดร้องเพลงรักชาติ การแสดงของวงดุริยางค์จังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ นักร้องรับเชิญ วงดนตรีนกแล และการมอบรางวัลให้กับผู้เข้าร่วมรับชมที่โชคดีอีกด้วย 4. ดำเนินงานด้านการปฏิบัติการจิตวิทยาและการประชาสัมพันธ์ เพื่อเร่งสร้างภาพลักษณ์ในเชิงบวกของสถาบันทหาร ให้ปรากฏต่อทุกภาคส่วน เพื่อสร้างความรัก ความศรัทธา และความเชื่อมั่นต่อกองทัพบก เมื่อวันที่ 26 พฤศจิกายน 2551 พันเอกสุริยัน ผาธรรม รองผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์เดินทางไปพบปะเยี่ยมเยียมราษฎร ตำบลคุ้งตะเภา ณ องค์การบริหารส่วนตำบลคุ้งตะเภา ต่อมาจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ได้มอบผ้าห่มกันหนาวของกองทัพบกให้กับราษฎรบ้านห้วยเจริญ และราษฎรโครงการทดลองหมู่บ้านประมงบ้านห้วยเจริญ อันเนื่องมาจากพระราชดำริ รวม 250 ผืน มอบให้กับประชาชนชุมชนรอบค่ายพิชัยดาบหัก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กค่ายพิชัยดาบหัก และมอบให้กับหน่วยทหารในพื้นที่ เพื่อนำไปมอบให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบอีกจำนวน 1,100 ผืน รวม 1,350 ผืน รวมทั้งพลตรีพิรวัตร เปรมศรีผู้บังคับการจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ได้จัดชุดแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายพิชัยดาบหักจำนวน 2 ชุดปฏิบัติการ ชุดละ 10 นาย รวม 20 นาย ออกให้บริการรักษาพยาบาลประชาชนผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่ตำบลวังดิน อำเภอท่าปลา จังหวัดอุตรดิตถ์เพื่อเป็นการช่วยเหลือปลอบขวัญและให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่ ต่อมาบริษัท Extender จำกัด จัดทำรายการทั่วถิ่นแดนไทย ตอนเที่ยวแพชาวประมงบ้านทุ่เจริญนำเสนอเกี่ยวกับวิถีชีวิตของหมู่บ้านประมงบ้านทุ่เจริญ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการ และได้ถ่ายทอดทางสถานีโทรทัศน์ทีวีไทยเรียบร้อยแล้ว เมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 2552 5. สนับสนุนการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ตามนโยบายการวางตัวเป็นกลางทางการเมือง และพร้อมที่จะให้การสนับสนุนแก่คณะกรรมการการเลือกตั้งในทุกระดับ จังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์จัดการอบรมเสริมสร้างอุดมการณ์ประชาธิปไตยในหน่วยทหารประจำปี 2551 รวมทั้งการชี้แจงกำลังพลและครอบครัวจังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ให้มีความเข้าใจในเรื่องความสำคัญของสถาบันของพระมหากษัตริย์กับสังคมไทย และทหารกับการแสดงออกถึงความจงรักภักดี และกำลังพลในสังกัดร่วมกันชุมนุมโดยสงบสันติ ยุติการใช้ความรุนแรงภายในหน่วย และในวันเดียวกัน ได้จัดคณะนายทหารร่วมกิจกรรมดังกล่าวร่วมกับจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นประธาน ณ บริเวณหน้าศาลากลาง จังหวัดอุตรดิตถ์ 6. พัฒนาศักยภาพทั้งทางด้านกำลังพล และยุทโธปกรณ์ของกองทัพบก ให้มีความพร้อมในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตลอดจนการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติตั้งแต่ยามปกติ หน่วยมีการจัดเตรียมความพร้อมในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ของศูนย์บรรเทาสาธารณภัย จังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์ประกอบด้วยหน่วย จังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์กรมทหารม้าที่ 2 กองพันทหารม้าที่ 7 กองพันทหารม้าที่ 12 และกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 รับผิดชอบพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์และจังหวัดแพร่ มีการฝึกซ้อมรับสถานการณ์อุบัติเหตุทางถนน และฝึกซ้อมแผนรับสถานการณ์ฉุกเฉิน การฝึกซ้อมแผนอพยพผู้ประสบภัย ร่วมกับสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอุตรดิตถ์ เรื่องการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยพิบัติ จังหวัดทหารบกอุตรดิตถ์จัดตั้งโครงการกรมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การประปาส่วนภูมิภาค การปิโตรเลียมแห่งประเทศไทย และกองทัพบก ร่วมใจสู้ภัยแล้ง เมื่อวันที่ 20 เมษายน 2552 ช่วยเหลือราษฎรบ้านบ่อพระจำนวน 12,000 ลิตร และบ้านด่านนาขาม อำเภอเมือง จังหวัดอุตรดิตถ์จำนวน 8 เที่ยว จำนวน 48,000 ลิตร ในห้วงวันที่ 11 พฤษภาคม 2552 ราษฎรตำบลวังดิน และตำบลขุนฝาง ที่ได้รับความเสียหายจากวาตภัยจำนวน 422 ครอบครัว พลตรีพิรวัตร เปรมศรี ผู้บังคับ